สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีสุภูสุคนคือเก่าค่ะพ้อกับติ๋มซีผีบามื้อนี้ตำซั่วบักแตงค่ะพี่น้องตำซั่วบักแตงกับปีกไก่ทอดค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้อยากกินซื้อบักแตงมาไว้2 อาทิตย์แล้วพี่น้องมันสิกลับบ้านเก่าก็เลยต้องฟ้าวกินมาพี่น้อง จัดการจัดการพี่น้องจ๋าจวดๆนำกันค่ะ ว่าแต่บ่มีผักมีหญ้าด้วยพี่น้องเพราะว่าตำบักแตงเป็นผักอยู่แล้วเนาะเบยแบบเพิ่นสิเว้าฟินเฟอร์พี่น้องจ้าปีกไก่ติ๋มซีสงสัยจะเป็นเทื่อแรกมั้งติ๋มซีบ่มีข้าวเหมือนพี่น้อง <laughs> ติ๋มซีกินได้กินแต่ข้าวเปลือกอีปูพี่น้องขาอีปูก็กรอบให้สมหมวนมันกันนะบ้านกินสปาเกตตีจนบ่ปากบ่ตีนเลยพี่น้องว่าบ่ปากบ่ตีนนี่ก็นะพี่น้องเนาะโอ้รอดนี้ลืมเอาขึ้นพี่น้องลืมเอาขึ้นจากน้ำดองมันเป็นจากนัวเลิกเนี่ยพี่น้องจ้ะแล้วเขาบ่เนาะพี่น้องแล้วเขาบ่เนาะ มันบ่ได้พี่น้อง มันบ่ได้ตอนบักแตง มื้อนี้ แซ่บจวดแซ่บจวด ปูจั่งใดมันกรอบดีแท้พี่น้อง กินเบิดนี่ไปกินไสน้อ หน่อยข้าง หน่อยข้างกระต่ายสิวขึ้น ฮ้อนท้องแบบพี่น้อง พี่น้องเชื่อบ่ว่า กินข้าวกับตำบักแตง ต้องกินข้าวเจ้าพี่น้อง เข้ากัน ซดน้ำตำบักแตงครับพี่น้อง ซดน้ำตำบักแตงส้มๆ นัวๆ โอ้ ฟงโดงโลดแล้วเนาะ ใส่กับข้าวเจ้าสวยฮ้อนๆ ปะ เขาท่าว่ามันเหลือ โอ้ยเหี้ย เหี้ยนี่งานงอกเลยพี่น้อง ต้องสิฝากไปเฮ็ดเวียก ต้องสิมาเฮียอยู่นี่ <laughs> พี่น้องจมอีกแล้วมึง ยามดำนาแต่กี้ ถ้าแม่เราสิปลูก บักถั่วบักแตงนำคันแท่นาเนาะพี่น้องเนาะ นาคันใดดุดใหม่ เบิกนาใหม่นี่ สิปลูกงามเป็นพิเศษพี่น้อง คันแท่ใหม่นะหญ้ามันบ่หลาย ดำนาขายบ่ายสิขึ้นกินข้าว ข้าวบ่ายข้าวเที่ยง เด็ดบักแตงบักถั่วได้ตำเนาะพี่น้อง เฮ็ดเวียกแม่ว่าซั่นนี่ซี้นหากินก็บ่มีมีแต่บักแตงบักถั่ว เนาะพี่น้องเนาะ เด็กน้อยคือมื้อบ่รู้จักจ้อย คุณตากินพี่น้อง เบิดแล้วจ้ะพี่น้องจ้า อิ่มแล้ว สะใจพี่น้องจ้า สำหรับนี้กะขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะคะเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งเป็นหมู่ติ๋มสีผีบ้า พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ฝากช่องนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ดีมีแฮงแข็งแรงร่ำรวยสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ